ทุกคนวันนี้ผมจะมาหาชักโจครับ
มันไม่เขียวด้วยปะ รับยาไปกินต่ออีกอาทิตย์หนึ่งวันอังคารหน้าก็นัดเหมือนเดิม
อ้าว ไปยังว่องไว
แล้วหนูหอบหอบ ฮะ หนูหอบกินด้วย
น้อยจริงเหรอ
อืม
สามสิบล้าน
เรียนเรียนไป
โอ้
ไป
โอ้เจ๋ง ท้อง โอ้ ไม่ได้อีกเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เอ้า ได้ปิดหน้าต่าง หน้าต่างทั้งหมดเลย ต่อ ต่อ ปิดแล้ว อนุญาตออกนะพ่อ โง่สบายดีเหรอ เปิดเตาความร้อน ตอนนี้ไปหาพ่อเธอไหม โอ้โห เผาเลย เออ เขาบอกว่าเผากันบ้าน โอ้ติดบั๊ก
แยกกัน ของแก้ม แม่อันนี้ ฮะ แล้วใส่หรือว่าซอมมันเป็นซอม เรียกเรา มันเป็นซอม มันเป็นตัวเซรั่ม แม่แม่แม่ซื้อของใส่ซอม หึ ลำ ถ้าแช่เป็นยาเป็นเฉย
ขอโทษนะพ่อ ที่ฉันจะ
อันนี้มันเป็นตัวเหมือน
ต้องทำสิ่งนี้
ที่คือ
โทษนะพ่อ
ก็ตัวเรื่อง
ฉันจะทำสิ่งนี้
จากการแพ้
เมื่อไม่ให้อยู่บ้าน
ใส่ได้นะก็ไม่
ฮ่าฮ่าฮ่าไปตดใส่มัน
มีตั้ง
เปิด ฮิฮ่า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  แตกเรียบเลย อ้า เผา เผาให้หมดเลย สาม สอง หนึ่ง ยืน หลายเท่า ไปหาพ่อ นั่น เอาพ่อหัวร้อนอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่ได้ยินเสียงช้างวะ ใส่สีชมพู
อืม อืม
ใส่สีชมพู
เร็ว
มาโอเค นี่ว่าค่า ค่า ค่า
เย่
ตอนเย็น แพงมาก
เอื้อ
ตอนเย็น
แปดแสน แปดแสนเชียว ฮะ
ว่าโอเค
ก็ทำไมมันถึง ที่เราสะดวก
ฮะ
ที่แข่ง
โทรไป ดักก้อนเชื่อมันเผาร่างเราที
มาก ไม่เขียน มัน มันยี่สิบบาทมัน
เดี๋ยวนี้แพงนะ
มันว่าแล้วว่าอีกพอพอแล้วต่ออีกสิบห้าบาท
อืม
คนแถวนี้ก็
เด็กขึ้นมา เอ้ามาแล้ว ตอนนี้ จับแน่
ใจดีไง
เอาละ
ไม่
ดึงพระอาทิตย์ออกมา นั่นคือสุดท้าย
บอกผิวเลยแหละ
ดังนั้น
โอเค
พ่อไม่ยอม ชาร์จ
ลงทุนที่
ไม่
อีกรอบ
ไม่ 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 ไป อืม ไป อ้าว เลย เรียบร้อย
หมอต้องทำงาน
เออ โอ้ ห้าพันองศา โอ้เฮ้ยไม่โลกเรา จุดจุด
ดีค่ะ
จุดจุด
อะไรอะแม่
โทรมาโทรมา
จุดจบพี่หลี
หมอจะแจ้งให้
เหรอลืม ลืม
โอ้ จบไปด้วย
ประกันคุ้มครองอยู่
ไปแล้วนะ